นี่ต้นนี้เก็บแล้วนี่ นี่หัวมันนี่
อ๋อโอ้
เก็บออกแล้ว มีตั้งแต่หัวก็น้ำน้ำต้องน้ำบาดาลน้ำ
อืม เขาบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเด้
บาดาลอย่างเดียว
อืม
ประปาไม่ได้มันมีสารคลอรีน
อืม หัวมันอันนั้น
โอ
แล้วว่านี่เปิดตัวนี้มันเอาไว้ถ่าอีแห่งนี่
้
ตัวนี้อีแหงมันว่าสิมานี่
นี่เห็นบ่นี่
โอ้
เมื่อยนี่
พูดอ่ะพูดอ่ะเดี๋ยวอย่าไปบายนี่ละ
มึง
พูดอ่ะ
โอ้แดงจึงคืง
งามบ่
เอองาม
พูดอ่ะพูดอ่ะเบิ่งเบิ่งสีในโทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์
โอ้ เออ
เวลาเก็บก็บ่ยากนี่ได้
หมูหมูหมูไม่ได้ไปเล่าเลยเท่าอย่าอย่า
โอ้ย
เวลาเก็บกันเล่าเลยที
เวลาเก็บเขาก็ยกขึ้นเขาก็เด็ดหัวมัน
มันยก
มันมีหัวเขาเลาะหัวไว้
ออกมันมีหัวเด็ดออก
งามบ่จังหวัดเป็นตาสนใจคือหยังนี่
เออ งาม ทายละตี
ตายอยู่
อืมไปเออ
ให้กูกินน้ำในเด้อบัดนั้น
อืม
อีแห่งไม้มาทาให้อีแห่งนี่มันพอเจ็บแล้วนี่
เอาเพื่อนๆ มาเบิงมาเบิ
พูดอะพูดอะเบิ่งไม่นางพุ่น
ง
งาม
ให้มัน
อูแดงจึงคือ
คักงามคัก
กล่อมลงหันซะ พูดอะ
อ่า
เขาเอิ้นอิหยังก็
บัวใต้น้ำ
สายบัวใต้น้ำ
บัวใต้น้ำบัวแดง
บัวใต้น้ำ ก็บัวสายบัวใหญ่เฮานี่แหละแต่ว่าเฮามาบับดัดแปลง
หัวเฮามาลง
แม่นบัวนี่เด้บัวแบบนี้มาเบิ่งนี่
บัวเฮาแกงสายมัน
เฮ็ดส่งเขาก็ซื้อ
เขารู้ละร้อย
เออ
นี่นะคะบัวแดงแบบนี้นะคะ
เขาเขาอยู่ในอันตามมันนี่
งมเอาหัวมันมาเนาะ
เออแม่นอยู่
รู้รู้ละร้อยเลย
แล้วก็มาล้างแล้วก็มาแช่น้ำ
อืม
ไหนตังมือ
เก็บได้สิบห้าวันเก็บได้ครั้งหนึ่งนะคะ
ด้านถังใหญ่แต่ว่าบ่ทันได้เกิดดอก
มามือไหน
เออบ่กี่มื้อดอกว่าบ่ฮู้
ไปงมเอาหัวมันเนาะหัวก็จะเป็นดำๆเนาะ
แต่บ่โดนดอก
มันก็จะงอกตลอดเลยนะคะ
นั่นนั่นนั่นครับน้ำซ้ำนี่แหละมันก็ซ้ำนี่
เออคันคันถังอันนี้นี่เคี่ยมันก็ได้ยาวปานนี้
ปริมาณหลาย
เออ
แล้ว
ยาวขึ้นมาหลาย
แม่นเพราะว่าน้ำสูง
เออ เพราะว่าถังหมูนั่นเคี่ยมันก็
อันนี้ทั้ง
พอดี
ระวังมือเด้อทับลูก
น้ำแข็ง
อืม
หักเลยเด้อ
จึก.